พี่น้อง
หา
สร้างน้อยเออสร้างใหญ่มายังอะนะ
ไปหาเฒ่าผู้ให้เฒ่าผู้พาไปเขาโรงเรียนน่ะ
ป้าป้าที่พาไปเขาโรงเรียนนี่
เอากระเป๋านี่นี่นี่ ให้กระเป๋านี่ ให้กระเป๋านี่ นะให้เขาก็ให้อันป้าลุงเบิ่งดูว่ามาทำใส่สุดงามไปโรงเรียนไปบอกป้าลุงไว้
นะแต่สวัสดีพี่น้อง
อ่ะ
เต้ไปโรงเรียนกันเด้อ
สวัสดีป้าลุงเร็วสวัสดีป้าลุงเร็ว
ยืดยืดยืดใส่ค่ะ
จ้ากัน
ไป
มาห้ามมือเข้าโรงเรียนเลยป้าลุงสิเอานมไปกินอ่ะ
ไงไว้ไว้เขาอยากกินขนมน่ะ
จ้ากันลูก สบายดีป้าลุงไหมพี่พี่ไม่แม่พาเห็ดนี่
ไว้ไว้ไว้ไปไว้พลาด
อ่ะสบายดีป้าลุงไหมลูก
ภาษาลมมาหมดก็ดีกระเป๋ากับบันทึกคนนะสู
โอ้ยบ่ได้กิน <laughs> หันหลังมาดู
อ่ะสบายดีป้าลุงด้วยลูก
ใส่หัว เฮ้ย
บงนะ
ไพ่ไพ่สอนมันนะสู้
โอ้ย
นี่นี่ขอเนี่ย
อ่ะสบายดีงามๆไหมลูกไหม
อ่ะเร็วๆโอ้ยอย่าใส่นักคู่บ่อยเขาเฮียนเด้อ
คำบักคำบอกสบายดีในครู่บอกให้ไปเขาโรงเรียนได้ฮะอ่ะสบายดีป้าลุงไว้ลูกไว้
เพิ่น เพิ่นอยากไปบ่
สวัสดีสวัสดีปะลุงเอ้ย
สบายดีงามๆไว้ลูก
เอ้ย
อันนักเฮียนก็เฮ็ดแต่
ตาเต้เลย
ป้า
ไหม
คือร้านทรายข่อยหะนะอู้ยมันกระโปงทะลุหลาจะ
เออ
เป็นนักเฮียนก็เฮ็ดแต่แม่นี่นี่นี่แม่พาเฮ็ดนี่
คืองามทะลุ
อ่ะ
อ่ะสบายดีป้าลุง
บอกพ่อบอกก้าวเฮ้ย
เอาไว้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 
สบายดีป้าลุงไหมนักเฮียนเก่งก็สบายดีป้าลุง
เอาโอ้ย
เข้าหากระคักเฮ้ย
สบายดีป้าลุงงามๆเอ้าบักแต่เก่าบักคำกันยังเฮ็ด
จะสั่งมันดอก
เออ
เออ
มันไม่ได้เผือกดอก
บ่ได้กินขนม
เออบ่ได้กินขนมดอกบัดนี้นะ
นี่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  นี่นี่เผือกเห็นบ่นี่
ซุยได้มาเช้านี่ให้สบายดีก็บ่สบายดีว่าว่าพาไปซื้อน้ำเปรี้ยวซื้อช็อกโกแลตมันก็บอกว่ามีแล้วกินแล้ว ยังอยู่
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
คนขี้ดื้อ
อ่ะเฮ็ดงามๆลูกยังลูกยังงามๆหันหลังให้เฒ่าเบิ่งดูลูกหันหลังให้เฒ่าเบิ่งดู
อ่ะอ่ะอ่ะหันหลังมาดูค่ะหันหลังมัน เออกระเป๋าคือมางามแท้
หันหน้า หันหน้าบัดนี้
หันมาหันไป
หันหน้ามานี่
หันหน้านกงามๆทุกอย่าง
อ่ะอ่ะถูจ้าเร็ว
อ่า
งามๆอันนักเรียนกับทุจ้าทำไหมลูก
ๆอ่ะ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 
นักเรียนกับทุจ้าแต่ว่า
โอ้ยอีเผือกวันนี้บ่ทออีเผือกดอก
ยังอยู่ที่แล้วกัน
มันสิหีแต่ใด
มดสิไปขี่ท่านน่ะบ่ ระวังเหยียบมัน
จูเนียร์จูเนียร์ <laughs> ทงอะนะไปซื้อมันน่ะบ่
แม่
โอ
สื่อให้แต่มันยังน้อยผมเป็นของบักกี้แล้วมันอยากได้
้ย เออก็เราหากระชื่อ มึงดูพี่น้อง
สุดนะฮะก็ซื้อมาให้มื้อนี้ให้ลองว่าหนุ่งบ่ยอมแกะ
สุด เสียไปเขาเฮียนบ่
เอาสิมันไปมื้ออื่น
มาสู่อามินเด้อสู่สามินเด้อ
ไปสู่ซามินนี่เด้อลูกเด้อ
อาเต้ มาสู่อันเช้าเด้อ สู่สามินเด้อ
เอาขี่ดีๆขี่ดีๆไผสิเตะนั่นน่ะน้ำ
นะนางดำเห็นยังเนาะป่อนหัวปลาลอปลาลออยู่
อ่ะขึ้น
บางแน่นี่ปหนึ่งกับมหนึ่งเอออนุบาลกับปหนึ่งเออบ่แม่นอันอนุบาลกับมหนึ่ง
อันนี้ไอ้ดำยังสบายดีป่ะลุงบังคับกระเหตุทำไมลูก
เฮ็ดทำไม
กินน้ำมะ จะใส่หัวเด่น
ทักไง
โอ้ยหันหน้ามาติพาสิอยากเบิ่งหลัง
หันหน้ามาหาเฒ่าพี่ลูก
ผู้ใดสิอยากเบิ่งทางหลัง
หำ หำเอ้ย หันหน้ามาให้อันป้าลุงเบิ่งไว้
โอ้ยบ่ได้กินทอดไข่น้ำข่อยดอก
มีหยังปะปิวมาแต่ไหน
นกคือพอดาวชิ้นทอดไข่บ่ได้กินดอก ดำหันหน้ามาดูดำ
น่ะน่ะน่ะหันหน้าไปพุ่นหันหน้าไปพุ่นหันหน้าไปพุ่น
เจ้าบ่สิจัก
ผู้พี่หนาไปด้วยผู้ผู้ผู้หนาไปด้วยผู้
เฮ้ยเต้งนี่สิตรวจทั้งบ่ได้จังสิมีน้องเต้งนี่
นั่นน่ะเขาพาเขาพาเลี้ยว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 มันบ่มีหนัง
ใช้เอาเสื้อคืนเอาเสื้อคืนก่อนเอาเสื้อคืน
เนี่ย
เอ้าเอ้า มาสิกัดพื้น
อยาก
มาสิกัดพื้น เอามาให้เฒ่าซะสุดนะ
บอกมา
อ่าดากเป็นดาก โทรบอกใครหรือบ่
แล้ว
<coughs> โทรบอกไผน่ะ
นี่มันจะในมือดอกอยู่
<coughs>
ทำทำกันแล้ว โอ้ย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 
อืมโทษทีพี่น้องเอ้ยมืด เฮ้ยยังนะมัน
นะคะ
เฮ้ย ไปรีบๆ
ขึ้นเอาที่ขึ้นโน่ โอ้ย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 
นำหยกมันขึ้นด้วย
อยู่ไปอยู่ได้ ลบบุญได้
แล้วอะไรเห็ดสอง
ยัง
ซื้อสองวันไหน
น้องดำ
ไปเห็ดไทย
มาเว้ย
ซื้อว่าน้องดำบ่ พากดติดตามใช่ไหม
ยังบ่ทันได้อันเห็นแล้วสักอยู่นี่
ไม่เห็นไปแล้วอยู่
ก็เราบ่ทันได้แซง
ขาแช่เลยเสียขาค่ายแล้ว <coughs> หอนหอนพี่น้องตอนนี้ หลายคนหลายคนก็ว่าให้เฮาทาครีมกันแดดว่าซั่น จักสิกันจั่งใดพี่น้องเมืองเรามันแดด แดดอีหลีเหรอ คิ้วขาวฟ้า ถือว่า เฮาอะไคแหน่เลยนะเฮาตอนนี้ ตอนนั้นแฮ่งก็ ช่วงดำนาน่ะแฮ่งก็ดำ หน้าขาวฟ้าเต็มอยู่ เจ้าคิ้ว อย่าเบิ่งน้องอาเต้ขี้ดื้อต่อ เอามาหาแม่เฒ่าไปมา ฮะ
ไปหามัน
ห้องมาโลดนะ ผูกคุ้ย
ระวังเด้อแดงเด้อแดงแดง ไปไปไปหมูเด้งอยู่ในที่นี่หมูเด้ง
ดำ ดำ ไปห้องระบาดมาซักยา
บ่าวใจ วันนี้นี่ ใจจ้ะ
ก็บอกออกติ
บอกวันนี้อะไร
อ้าวบ่ฮีไปซักยา
วันนี้ มี
มีตามินเฮ้
วิตามิน
อู้เต้บ่ให้ถ่ายก็ถ่ายมาเผือกนี่แหละ ห้องเบาชิ้นเนี่ย ฮะ เบาชิ้นผูกกล้วยห้องเบาชิ้นนะดู เพิ่นเมื่อยพี่น้องสาวกว่า
บ่แม่นเลยเบี้ยว อิหยังกับไข่บ่เกี่ยวกับยาน่ะ เพิ่นนั่น
ใหญ่ทุ่ม <laughs>
ลูกแม่
ฮะ ให้เท้ายู่
อืม
โอ้เท้าได้สิยู่ได้ อ่ะไม่เท้าสิดึงมา อ่ะนั่งลงนั่งลง อ่ะตีนคืน อ่ะตีนคืนบังคับนะ ป้าดึงมาดึงสางเนาะพี่น้อง เออหมูแดงกะกัดกูขา
อืม
ยู่ข่อยแน่
แดงบักแดงหนึ่ง
อ่ะเป่าให้ไม่เท้าแน่เป่าให้ไม่เท้าแน่ เป่า เอออ่ะถูจ้าก่อนอ่ะอ่ะสบายดีป่ะลูกเนอะ
มาดีปูดู
ขี่รถน้ำน้องเต้เด้อมือเป็นยังนี่มือเป็นยัง นี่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  มือจะเป็นยัง <coughs> นี่มือจะเป็นยัง
ดำ
มันแดง อ้าวอ้าวอ้าวขอสีดึงขันเจ้าสบายดีป่ะลุงใหม่ เอาเอาดู แล้วทำไมถามบ่ดึงได้นี่ จ้าจ้า
โอ้เป็นนักเรียนนอกอันนี้
<laughs> กระเป๋านะเอ้ย
เอายังคือเป
กระเป๋าของมีปุ่ม
กระเป๋ากับคนบ่คือกันเด้อ สบายดีพี่น้อง
อยู่อยู่อยู่คอยแหน่พุ่นว่ะดำ อยู่อยู่อยู่คอยแหน่พุ่นว่ะเฮ้ย ไปอยู่มาดำ
ก็ยังอยู่ได้เนาะ
เอื้อนก็เอื้อนนะอยู่ได้ดัก
อยู่อยู่คอยแหน่ว่าซั่น
ไปนามาที่นู่น
พี่เอานานมาพี่ดำ
ไปนาที่
เฮาก็ขี่รถมินิ ประกวดนางงาม รถคือไปเลย <laughs> ดำ เต้เต้เบิ่งแน่ไปเช้านี้ <laughs>
มา มา
ม้าเผือก โง่น่ะติเป็นโง่เขาใน
งูนี่นี่นี่ นี่ ไอ้งูดิอะไรเลยเลยเลย นี่งูเป็นนี่นี่ เออไปโต๊ะไปแล้วอันนี้อ้า
เอาลงดินโลดลงดินมันจะโง่ไปใส่กระไปโลด
เออ นั่นโต๊ะ นี่มันจะพออยากไป ไปแล้วไปแล้ว
นะ ผู้น้อยเอาผู้ใหญ่
เกิด <laughs> น้องดำบ่ได้น้อยน้องอาเต้บอกว่ามันยอมบ่ขึ้นที่
เรื่องกันประมาณสิบโล เออเรื่องกันประมาณเช้าโล
อยู่ข่อยแน่
ไปเกิดได้
อยู่ข่อยแน่ <laughs> น้องดำอยากเช็ดดิน้องดำในน้อย <laughs> ยู่นะบอกพ่อเฒ่านะพ่อเฒ่ายู่ข่อยแน่ เด้บอกพ่อเฒ่าเร็ว จ่ายหัว ไปเฮ้ย
มาบำรุง
ไปเลยซักแขน
เก่ง มาบำรุง
จะหน่อยเกี่ยวเขา
มาบำรุง บำรุงจะน้อยตายก่อนเผาแล้ว
โยมชักกันละบ้านะโยม
โอ้ย รถพ่อขนาดขี่
โอ้ยไปเอา
ผู้น้อยเนาะ
ดำเยอะกว่าขึ้นเลยนะ
มันก็หัวพอมัน
ลงมาเห็นแต่รถตัวจอดเก้าหานะ
ได้เตะ
ขี่รถเก้าหาไปบ่
ขี่คนละคัน
เอออันนี้มันทางไหน
ดำซักกันไหมดำ
บอก
มันเงี้ยกันหน่อยกระจอย
เออ
จะไปหา
คันเดียวกันนั่นแหล้วแม่นเลยขี่รถคันน่ะไปแล้ว
อืมหนาแพทย์ข้าวเนาะ
อืม
เฮ้อ
แล้วขี่ไปยังวะ
ประสดหรือยังไงน่ะ
อะไรได้
นั่นแหละมีครีมดีขายให้บ่ซื้อ
โอ้ย กันครึ่งหนึ่งละสาวสิอายุ
เดี๋ยวโอ้ยใส่ข้าวเคี้ยวนี่ก็ได้ข้าวไรอะไร ก็สิได้กินข้าวใหม่
ลายหยานะ
<coughs> โอ้ยจนเจ็บใจเบิด
ดอกหนึ่งก็พอดอก
ดำละว่าตัวนั้นสิชักยุ มาซักอยู่พี่ว่าซั่น
บ้าน บ่แล้ว
มันคือแต่แต่เนาะ
บ่ได้เตะ
คือเจ้าคือนายเนาะ
เหนื่อยหิวแล้วก็เลยบ่ได้เตะ
ใส่ชุด
เป็นตำรวจเลยง่ายมากกับเป็น
<laughs>
คือนักเรียนไทยแต่
ตำรวจ ก็เริ่มจะมืดลงในหันได้
ยังใส่เกิบอยู่บ่ดำ
สักยาบ่แล้วได้
เออ
ใส่เกิบฮะ
ป้าปลดเกิบแล้วก็ย่างเข้ามา
เกิบไปถิ่มอยู่ใช่แหละ
ใส่เพิดไปเลยนะ
พูด <coughs> เข้มไปเดี๋ยวนี้
เออของเพิ่นฮักเอาใส่ห้อง ไอ้ระบาว
บำรุงก่อนลงเกี่ยวเขา
นับหนึ่งนับ
สามเข็มมันสินกะ
ลามึงจะบ่
เอาเอาลมเด้อลูก
เข้มที่สามเลย
มาบูซักนะ
เสือน่ะสิไป
ไม่ยัง
ได้
โรงเรียนน่ะบ่ได้ไปดอกมื้ออื่นน่ะบ่ได้นุ่งดอก
มื่นมาสู่สาวเด้อมาสู่สามินเด้อ
มินนี่มาเข้าอยู่พี่บ่
อืม
มื้ออื่นมาสู่อันสาวมินนี่เด้อลูกเด้อ
ย่างมาเด้อ
นะสาวมินนี่ไปโรงเรียนเด้อ
ยากมาก
โอ้มันย่างเขาฮอดบานามง
อีร้อยสิไปบ่
จม
อี
กี่
นี่นี่อย่าง
ตม
ต้มกี่ต้ม
ก็ใส่เกิบติแหละ
เกือบจะไปใส่
ในใช้กี่ต้มไม่ใช้ไม่เถาล่างขี้ไก่
เพิ่นอยากมาบายอันห้าวเตียงเพิ่นละว่าขี้
สักแล้วไม่ดำ
เกี่ยวแล้วเขานะ
ต้ม
เกี่ยวแล้ว
ต้องไม่ได้เกี่ยวว่ะจ้ะ
เกี่ยว
บ่าวป้าเกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวซักแล้วจังสิเล่าสู่แพทย์ฟังเรื่องหนึ่ง
เออ
มีเรื่องเรากันอีก
มีเรื่องอีกแล้ว
เอ้ยยันมาคิดย่านว่ะ
ปรึกษาครีมหนาเช้าอะเนาะ
เออ
ไอ้คงน่ะเอาไปสามสุดแล้ว
บ่าวคงก็ใส่บ่
เมียเพิ่นลองใส่บัดนี้เพิ่นเห็นเมียเพิ่นใส่ค่ะกับเพิ่นก็ใส่นำแต่ว่าจะว่าข้าว
ศาสนา
อืม
เดียวเบิด สุดที่สามเลย ไปใส่เกลือให้น้องในดำ
ไปเลยเลย
โอ้ยขึ้นรถอีกแล้ว
<laughs> ฟิน
ใส่หมอน
บอกเลย
อ่ะ
จักเสียนบ่
อ่ะอยู่สูงกว่าคนเจ็บบัดนี้
สักเส้นแล้ว มามาสักก้นเจ็บ
อันนี้ก็เจ้าคือกันนั่นแหละ
สักกดแล้วมันแห้งก็ง่าย
อืม
จูบเขาเลยเฮ้ยบ่ต้องยานเด้
ไร
มันก็พุ่งขึ้น รับตาเลยทั้งเบิ้ง
สักก้นแห้งก็แท่งเจ็บเขาแล้วก็
ขี้ทูขี้ไข่ออกก่อน
ฮะสิซักยาอีก
อ้าวซักกันแล้ว บ่แม่
กัดมือเลยตอน
บ่แม่นว่าซักอันให้กินข้าวแซ่บได้ บำรุงเลือด
แม่อีมินได้ซักยัง
ปล่อยมือ
มันเมื่อวิทย์นะ
ได้
อะแล้วแม่ดำ
ว้า
ทางนี้นะเส้นเท่านั้นมันบ่เห็นนี่มันเส้นงอ
ซักสกโปรกมันน่ะเนาะ
เจ็บ
งอเลยเอาอยู่ลุมก็ได้
เจ็บบ่เฮ้ย
เจ็บบ่ละบ่
เจ็บ แต่เก่าคือบ่เจ็บ
เจ็บตอนแทงนี้
มัน
ตอนเป็นอยู่บ่
เจ็บตลอดเลย
เจ็บตลอด
มันบ่ถูกเสร็จ
ยันซักเกมเดียวอยู่
จ้า
ถือ
เจ็บหูบาด
สงสัย ช่วงนี้โดนแต่เข็มก็เลยเจ็บ
ถ้าถูกเสร็จมันได้สิเจ็บ
เจ็บหูบาดบ่
อืม
บ่ก็มาถึงเส้นมันมันนอกแล้ว
จำไว้เอาขึ้นเอาขึ้นนั่น
เอาขึ้นแม่แค้นเฮ้ยภาพเขา
เอาผักแขนขึ้น
มันบ่ถือเส้นมันบ่เข้าหรอก
คันบ่
ถือเส้น
โอ้ยโอ้ย
ตามรถตามรถ เสียงกระดังดัง
เอารถออกรถออกแล้วร้านนม
ยัง
ใช่เกิดบ่ห้ามเด้
นี่เด้นะ
ใช่เกิดเด้
มันเพื่อน
มันเปื้อน
น่าจะเป็นยังคือมีแต่ขี้ต้มแท้
มันเปื้อนแล้วตัว
บ่
เกิบนะเปื้อนบ่ใส่บัดตีนเพิ่นเหยียบขี้ต้มผัดบ่เปื้อน
มาละบ่ผู้สาวเพิ่นน่ะ
อืม
ไป
ผู้สาวที่เพิ่นเพิ่นน่ะ
แม่น่ะ
ฮะ
ยัง
ยังยัง ยัง
ฮะ
น่ะ
เกี่ยวข้าวอื่นเมื่อ
ล่าง
ล่างโอ้ยมันบ่ได้เปื้อนมันบ่
หายไผล่างให้
เพิ่นให้ล้างเกิบเพิ่นให้ได้
ได้เปื้อน ในไสมันบ่ได้เปื้อน
อืม
คันเกิบที่ขี้ต้มนี่นี่บ่ได้ใส่เนี่ย
เกิบบ่ได้เปื้อนจักดิ งามก็งามเกิบงาม
น่าละพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ได้เสือนี่
อยู่ดีมีแฮงสุขุสุนไปได้สบาย
จะไปใส่จะไปใส่
เพิ่นให้ได้ใส่เกิบผู้ใหญ่เบอร์
ดีลอยลอย
บ่ใกล้ได้
สามสิบ
ลอย
ลูกพับได้
สี่
ลอยคอยพอห้องแก้วลอย
เอาใส่เบอร์สามสิบสองมาใส่สามสิบสี่
นะ
คอยห้องแก้วลอยขอลอยลอยเขาว่า
อืม
ไปละอยู่ดีมีแฮงสุขุคนสบายดี
สบายดี
อ่านกินข้าวแล้วให้ไปล้างมือเถื่อได้นะ
เจ็บแขน
เจ็บดิเฮ้ย
บอกใส่ใส่สบู่ไปใส่กูเถื่อ
แต่เก่าคือบ่เจ็บมื้อนี้บ่เจ็บ
ใส่สบู่มันบ่ได้
ตั้งแต่ร่างกายบ่แข็งแรง
เฮาบ่ได้เข้าอาหารเฮาบ่ได้ขึ้นจักที
ก็เลยเจ็บ
มันได้จักปีบุเขาจะให้เอา
สองปี
ไปปะมันได้
พลังไปเลยตัว
บางคน